ไปตามกันต่อครับพี่น้องครับกับหวยเจ๊ใหญ่ลาดกระบังงวดที่ผ่านมางวดที่10หลุดครับพี่น้องครับหลุด งวดนี้แอดมินสิพาพี่น้องเฮาไปตามต่อ กับหวยเจ๊ใหญ่ลาดกระบังฟังจากปากเจ๊ใหญ่คัดเน้นๆงวดนี้จะมีตัวไหนบ้าง สวัสดีครับ FC ทั้งช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ 100% ตามสโลแกนครับมื้อนี้แอดมินสิพาพี่พาน้องไปตามต่อกับหวยเด่นเจ๊ใหญ่ลาดกระบังสุดยอด number one ของ สูตรคำนวณ เจ๊ใหญ่ลาดกระบังสูตรคำนวณเยอะสุดๆครับพี่น้องครับส่งมาให้แอดมินเบิงเยอะมากๆหลายต่อหลายสูตร มื้อนี้ เจ๊ใหญ่สิขัดตัวใดให้เฮาเล่น ให้พี่น้องเฮาไปพิจารณาด้วยครับเด้อ นี่ครับพี่น้องครับงวดที่ผ่านมางวดที่10งวดนี้ถือว่าผิดครับพี่น้องครับถือว่าผิด ไม่เป็นสิ่งที่น่าอายครับพี่น้องครับสูตรคำนวณก็คือสูตรคำนวณ ถ้าเจ๊รู้จริงรวยไปแล้วครับพี่น้องครับ ถ้าเจ๊รู้จริงรวยไปโดนแล้วเพิ่นบ่บอก เพิ่นบ่มาบอกหมู่ตาเฮาดอกครับ นี่คือ ความเมตตาของเจ๊ใหญ่ลาดกระบังก็ยังให้แอด มินมาบอกกล่าวเราซิบให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณาคือเก่าครับ วันนี้เฮาไปฟังจากปากเจ๊ใหญ่ลาดกระบังว่าสูตรคำนวณเยอะๆ เจ๊ใหญ่จะคัดให้เล่นกี่ตัวกี่ชุด งวดที่10ครับพี่น้องครับผ่านไปบ่ถึกนะครับเด้องวดที่11เอาไปฟังจากปากเจ๊ใหญ่ลาดกระบังไปพร้อมๆกันครับ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับเจ๊ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฝนตกไหมทางนู้น
ตกค่ะตก
โอ้โหเมื่อวานนี้พายุ
ตอนนี้ฝนกำลังตก
เข้า สุดๆก็เลยไม่ได้โทรมา <laughs> อุตส่าห์นัดกับเจ๊ไว้แล้ว <laughs> ทานข้าวเย็นยังครับ
ทานแล้วค่ะ
อ๋อครับงั้นก็ว่างเนาะ
ค่ะ
ไปกันเลยครับ ไปกันเลยครับ
วิ่งบน
วิ่ง บน
7 กับ 2
7และ2ครับ
ค่ะ3ตัวก็279
2 7 9
972
9 7 2
แล้วก็2ตัวบนก็72
7 2
79
7 9
92
9 2
ค่ะแล้วก็ตัวกันตัวหนึ่ง74
7 4ครับ
ค่ะแล้วก็วิ่งล่าง
วิ่งล่าง
5 กับ 6
5และ6ครับ
50
5 0
5 52
5 2
ค่ะแล้วก็53
แล้วก็5 3
60
6 0
62
6 2
63
6 3
ค่ะมีแค่นี้ค่ะ
มีตัวดับบนไหมครับเจ๊
ชื่อหน่อยงวดเนี้ย มีค่ะ1 1และ3
ดับบนใช่ไหม
ค่ะดับบน
ดับบนครับ2 เม็ดใช่ไหม
ค่ะมีแค่นี้ค่ะ
ดับบน1และ3ใช่ไหมครับ
ค่ะ 1 และ3
งวดที่แล้วเราก็ดับผ่านนะงวดที่แล้วดับ1บนผ่านนะ
ค่ะมันเพิ่งมาหลุดงวดที่ผ่านมาชุดก่อนนะ
ครับ ครับ เดี๋ยวนะ
สูตรนี้ยาวค่ะค่ะ
สู ตรนี้ยาวใช่ไหม
ชุดนี้ยาวที่เลขดับเนี่ย
สูตร อ๋อตัวดับนี้ยาวๆไปเลยใช่ไหมครับ
ค่ะดับยาว
ง วดนี้มี2ตัวใช่ไหมมี1และ3ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะเพราะว่างวดที่แล้วมันชนค่ะเฉพาะวงงวดที่แล้วมันชนที่1อะค่ะ
เฉพาะบนใช่ไหมฮะ
สองสูตรชนที่1เหมือนกันงวดนี้1และ3
อ๋อ1และ3ครับผม เดี๋ยวนะผมทวนนะ
ค่ะ
บนนะครับเด่น7และ2ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
3ตัว2เม็ดครับ2 7 9และก็9 7 2ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
2ตัวมี7 2 7 9 9 2และกัน7 4ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนวิ่งล่างใช่ไหมฮะช่วงวิ่งล่าง5และ6ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
5และ6 5 0 5 2 5 3
ค่ะ
6 0 6 2 6 3มันเคยมาด้วยกันไหมครับเจ๊
ค่ะ กลับด้วยเคยค่ะเคย
มันเคยมาด้วยกันนี่อย่าง
56
เราเด่นอย่างนี้มันเคยมาด้วยกันไหม6556นี่เคยมาด้วยกันไหม
เคยค่ะเคย
อ๋องั้นกันไว้65ตัวหนึ่งเนาะ
ค่ะ
กันไว้65ตัวหนึ่ง นะฮะ ทั้งหมด
งวดนี้ไม่รู้จะเบิ้ลอีกไหม
โอ้เหรอ สู
ใช่เพราะหวยออกวันอาทิตย์อ่ะจะเบิ้ลไงชอบเบิ้ลไง
ตรมาเบิ้ลเหรอสูตรมันชนเบิ้ลเหรอ
ใช่ใช่
เอาเหรอ
6655มันชนเบิ้ล
เอาเหรอ6655เหรอ
ค่ะ
เออเหรอ
ใช่ล่างนะแต่บนนั่นเบิ้ลนั่นมันมี44อ่ะ
ถ้าเบิ้ลบนก็คือ44ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ
แต่ล่างนั่นมันติดเบิ้ลที่55และ66
อ๋อ ก็ไม่เป็นไรก็ลงไว้ก็ลงกันไว้ก็แล้วกัน55ใช่ไหม
ค่ะ มันหลายตัวมันหลายตัว
55 อ๋อมันหลายตัวเกินไปใช่ไหม
ค่ะค่ะ
งั้นก็ FC ทางช่องก็ฟังเราสนทนาเอา ถ้าชอบก็จัดแค่นั้นเอง
ค่ะ
นะฮะ
งวดนี้บอกถ้าไม่เข้าว่าจะพักก่อนนะ
ถ้าไม่เข้านี่คือพักใช่ไหม
ค่ะพักก่อน
อุ้ยเจ๊มันไม่ใช่เทวดาถ้าเข้าทุกงวดมันก็รวยตายที่ ก็เพิ่งหลุดไปงวดที่แล้วเองไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว ใช่ค่ะเดี๋ยว FC จะ
ไม่เป็นไรหรอก FC ก็ถามหาอยู่ไม่เป็นไร
แต่งวดนี้ชอบ05นะ
เฮ้ย จริงอ่ะ
เลขล่างอ่ะใช่ใช่เพราะว่าตัวเดียวมันได้5งวดเนี้ย
อุ้ย
ล่างนะตัวเดียวอ่ะได้5
ห้าจะเดินดี ห้ายังจะเดินดีอีกเหรอ
แอดจำได้ไหมที่บอกว่าบนอ่ะ709อ่ะมันจะมาทุกงวดเลยมาได้อย่างน้อยตัวหนึ่งอ่ะตัวหนึ่งไม่มาก็ตัวหนึ่งมาเห็นไหม
ใช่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 ข้างบนนี่709นี่ไม่ตัวใดตัวหนึ่งก็มาใช่ไหม
ใช่ใช่
งวดที่ผ่านมานี่มันก็งวดที่ผ่านมานี่มันก็มา9ใช่ไหม
มา9ใช่
อืม
ยังไม่หลุดทีเริ่มปี68อ่ะยัง
ใช่งวดก่อนเนี่ยมันก็มา7ใช่ไหม งวดก่อนๆไปนั้นมันก็มา0ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็สวยนะ สวยนะ
ก็ <laughs> เอามาจับใส่ได้
007 ใช่079เนี่ย มันเริ่มปีนี้
มันเป็นเลขประจำไง
อ๋อ
เลขเนี่ยใช้ได้ทั้งปีเลยปี68นะคือ0เนี่ย79เนี่ยเอามาเล่นได้
ใช่ ใช่หวยคุณพ่อสมพงษ์แกก็บอกคุณพ่อสมพงษ์ก็04579 จะมาทุกงวด
อันนี้ 3 ตัว
ใช่
ค่ะ
เพราะว่าของเจนี่มี3ตัวของพ่อสมพงษ์ของเขามี กี่ตัว4ตัวของพ่อสมพงษ์มี4ตัวงวดที่แล้วแกก็ให้นะแกให้49นะงวดที่แล้วอ่ะ คุณพ่อสมพงษ์แกเขียนกับมือเลยนะ49
มันติดดับไงก็เลยไม่เอา
อ๋อเหรอ
เลขติดดับค่ะเลยไม่เอาลงปกติก็ดับชนเด่นนั่นแหละก็เลยว่าโอ๊ย เลยตัดสินใจเอา0ตัวเดียวปกติก็0กับ9นั่นแหละ
เนี่ยเขาก็ถามหามาเยอะก็ให้ตามพ่อสมพงษ์ให้แกเข้าโรงพยาบาล ก็เลยว่าจะรบกวนแกหรือเปล่า
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าไอ้นี่ก็จะลงให้ FC ทางช่องนี้ดู รบกวนแค่นี้ครับเจ๊ครับ
ค่ะค่ะแอดพอดีฝนตกค่ะ
ครับผมขอบพระคุณมากครับเจ๊ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องครับพี่น้องได้ยินจากปากเจ๊ใหญ่ลาดกระบังไปเบิดทุกคนแอดมินสิเขียนลงกระดาษพร้อมกับอธิบายให้พี่น้องเฮาได้รับรู้รับทราบอีกรอบหนึ่งครับ ให้พี่น้องเฮาไปพิจารณาเด้อครับเด้อนี่ครับพี่น้องครับแอดมินลงไว้ให้ข้างๆแอดมินให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อเบิ่งครับพี่น้องครับไม่มีใครรู้จริงบ่มีไผหูจริงครับพี่น้องครับเอาไปพิจารณาเอาเด้อครับเด้อเบิ่งวิเคราะห์ไตร่ตรองไปนำกันครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับพี่น้องครับจงพึงเสมอว่าไม่มีใครรู้จริง บ่มีไผหูจริงครับถูกผิดไม่ว่ากันให้กำลังใจกันครับเพราะว่าคณาจารย์ของแอดมินให้ด้วยความจริงใจ บ่ได้เรียกร้อง ค่าสินไหมทดแทนอีหยังจัก ท่านอาจารย์จักคนครับถ้าพี่น้องคิดว่า จะโทรไปหาคณาจารย์ใดก็ตามแต่ บอกมาครับ ถ้าท่านคณาจารย์ของแอดมินอนุญาตแอดมินจะลงเบอร์โทรให้พี่น้องเฮาไปติดตามไปถามจากปากของท่านเองก็ได้ ไม่มีห่วงไม่มีกักไม่มีบังครับพี่น้องครับให้พี่น้องเฮาพิจารณาด้วยครับเด้อพิจารณาเอาครับ วันนี้พี่น้องครับนี่ครับแอดมินลงไว้ให้ข้างๆนี่ครับพี่น้องครับหวยเจ๊ใหญ่ลาดกระบังเบิ่งเอาวิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อหวยวันนี้เจ๊ใหญ่ให้มาวิ่งบน7และ2 7และ2 3ตัว2เม็ดครับพี่น้องครับ3ตัว2เม็ด2 7 9 9 2 7ส่วน2ตัวครับพี่น้องครับ2ตัวเด่นๆ7 2 7 9 9 2ตัวกัน74ครับพี่น้องครับ74ส่วนล่างครับพี่น้องครับส่วนล่างเจ๊ใหญ่บอกมาให้วิ่งรูด5และ6 5และ6เจจับคู่ให้ครับพี่น้องครับ50 52 53 60 62 63และ56ครับพี่น้องครับ เบิ่งวิเคราะห์ไต่ตองเอานะครับเด้อส่วนดับบนครับพี่น้องถามหามาเยอะงวดที่ผ่านมาก็ดับผ่านครับส่วนดับบนเจ๊ใหญ่ลาดกระบังงวดนี้ดับบนมา2ตัวครับพี่น้องครับดับบนนะครับเด้อ1และ3 1และ3ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องชื่นชอบก็ตามกันไปถ้าพี่น้องบ่ชื่นชอบ กับ เบิ่งผ่านเด้อครับเด้อ จงพึ่งเสมอไว้ว่าไม่มีใครรู้จริงทั้งนี้ทั้งนั้นครับพี่น้องครับให้พี่น้องเฮาเอาไปตัดกับท่านอาจารย์ออกไม่เชื่อไม่เป็นไรพร้อมกับท่านอาจารย์ FC น้องเอพร้อมกับหวยดับสนิทดับไม่มาแอปมินก่อนนั้นแอปมินลงไปให้แล้วบนและล่าง ยั่งทาแต่ท่านอาจารย์อไม่เชื่อไม่เป็นไรบนกับผู้ใหญ่ใจดีจากนนทบุรีบนคือกันครับยังไม่มายังบ่มานะครับเด้อส่วนของแอปมินกับท่านอาจารย์น้องเอ ลงไปแล้วเรียบร้อยเอาไปตัดนะครับเด้อถ้าคิดว่าหวยแอปมิน ดับอยู่พร้อมกับท่านอาจารย์น้องเอดับอยู่ก็เอาไปตัดครับเบิ่งวิเคราะห์ไต่ตองไปน้ำกัน ไม่มีใครรู้จริงครับพี่น้องครับว่ามีไผหูจริงดอกแอปมินกับโบหูพ่อพ่อแม่แม่ FC ทั้งช่องก็ไม่มีใครรู้ กับสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ที่เข้ามารับชมกับขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินกับคณาจารย์ทุกคณาจารย์พร้อมกับแอดมินน้อยได้ดีเสมอมา กับขอบพระคุณทุกท่าน ที่ช่วยกันสนับสนุน คอมเมนต์ ให้กำลังใจ ได้ดีเสมอมาครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่มินลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายกันหน่อยครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนาลำลำรวยๆเงินไหลกองทองไหลมาคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ